เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน One Piece OP Set Soul นะครับผมก็ดาวน์โหลดใต้คอมเมนต์เลยนะครับ จากที่ลองมาตอนนี้เกมสนุกไหมสนุกดีนะ เพลินๆเนี่ย เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกสำหรับคนที่จะตามมาเล่นนะครับ โค้ดกดซ้ายบน กดคำว่าตั้งค่าใส่โค้ดเลยครับ นึงนะเสียงดังจัง เพลงเกมมาติดลิขสิทธิ์มีเลยขออนุญาตไอ้นี่นะ นี่ give code ครับใส่โค้ดเลย ต่อไป guideline สำหรับเวอร์ชัน1สำหรับแนะนำผู้เล่นนะครับ ตอนนี้รู้สึกอาคาอินุออกไปแล้วเป็นในส่วนคิดแล้วก็มีบิ๊กมัมนะครับ ก็ถ้าเป็นสายเติมก็จัดคลิกพวกบิ๊กมัมพวกไคโดพวกอะไรพวกนี้ไปเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีก็แนะนำ2ตู้นี้ก็พอครับเผื่อใครจะเปิดกดหัวใจเอาบิ๊กมัมกับไอ้นี่ไปเลยครับคิดอะ ต่อไปตู้2ตู้3นะครับตู้2อันนี้มีเล่น5ตัวนี้เลย ก็ว่าจะใช้5ตัวนี้ยาวๆเลย ไอ้ตู้ล่างพวกนี้มันจะไม่มีพวกตัว SSR หรือว่า SP นะครับ เพราะนั้นเราก็มีคัดมาแล้วมีว่า5ตัวนี้น่าจะโหดสุดแล้วเพราะว่ามีผ่านทุกด่านหมดเลยนะ ไม่ได้ติดเปิดอะไรอย่างใดนะครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเนาะ damage แรงสุดคืออาคาอินุส่วนเลลี่มี damage AOE หมู่รัวๆซาโบก็ AOE หมู่แรงครับ รอจะมี heal แล้วก็ใช้ room มันจะรวบมอนเข้ามาแล้วก็ฟัน ส่วนโฟจิโทระ อ้าวเวนกดไปโดนแก ช่วย stun ครับ มันจะใช้ผลแรงโน้มถ่วงอะทำให้อีกฝั่งติด stun AOE รัวๆ ค่อนข้างดีมากนะครับ ตู้3เหมือนกันเลย นี่มีก็เอาตัวนี้แหละเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสายฟรีก็นะ ก็ต้องเลือกตัวที่แบบว่า ตัวซ้ำให้มันเก่งเยอะๆอะแต่ว่าไปคัดตัวมาแล้วตัวไอ้พวกนี้น่าจะเก่งสุดแล้วนะครับ ทองดิโอโห ม่วงจบอีกเลย ใช้เพชรฟ้าซื้อได้นะครับ ตรงตู้ล่าง ขออนุญาตลุยเลยแล้วกันเผื่อโชคดี โอ้ ม่วงมา2รอบอะไรวะเนี่ย ทอง ทองบ้างจะม่วงรัวๆไม่ได้ อะไรวะเนี่ย โอ้ยหลุดตู้ครับ พ่อซันจิเหรอ เปิดไม่ได้แล้วอะ มันจำกัดเพชรใช้ต่อวันด้วยนะครับ อ่ะ หลุดมาซาโบก็ได้มา ไม่หวังอะไรมาก แต่ตัวที่อยากได้จริงคืออาคาอินุครับ เพราะมัน โอ้โห แมกมาแกแรงทอง โอ้โห ม่วงแล้ว เช่ทำไมจีนเบย์มันอยู่แค่ม่วง แปลกๆว่ะ เอาเลยเปิด5ตัวเผื่อฟุกนะครับ แอนิเมชันเกมนี้เปิดกาชาสวยนะ จริงๆเมื่อวานทองมาออกง่ายมากเลยวันนี้ทองออกยากว่ะเลเซตรอ โอเค เดี๋ยวเอาไปว่ากิจกรรมข้างบนมีแจกเยอะมากสามารถเล่นได้ครับแจกเพชรแจกอะไรโอ้โหเยอะมากครับ ถ้าไปเล่น แก๊งลูฟี่ต้องใส่ทีมหมวกฟางหมดเลยนะครับแต่ว่ามีตัวไม่ครบก็เลยยังไม่เล่นนะเติมเงินครั้งแรกอย่าลืมเติมเอาโลโนอาโซโล SP แต่ว่าคงต้องไปเล่นทีมลูฟี่นะครับถึงจะโหด เผื่อใครลองโหดก็บอกได้นะครับพอดีตัวยังเพิ่งเปิดช็อปอ้าวจริงๆก็ได้นะเนี่ยนี่มีบุ๊กชอปเปอร์และโซโลแต่เป็น SS นะ แล้วก็ลูฟี่นี่ลูฟี่ เกียร์3นี่ครับดูที่ skill ได้เลยมันจะมีบอกเห็นไหมนี่ เราต้องลงกับตัวละครแก๊งหมวกฟางแต่ว่าจะต้องเป็น New World หมดเลยนะครับถ้าเป็นร่างเก่าไม่ได้นะครับจะมอบโลกก็คือลูฟี่จะเก่งขึ้นเยอะเลยเอางี้ดีกว่า เพราะนั้นสายฟรีบัฟปั้นแบบหมีผ่านด่านยาวๆก็5ตัวนี้ที่หมีลองมานะเดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรีวิวด่านให้ดูแล้วกัน ตอนนี้มีอยู่ที่บทที่11นะครับมาไกลอยู่นะ นี่เดี๋ยวลุยเลยแล้วกันครับ ชงแมปชงแมป เลลี่ปล่อยไอ้นี่ครับ ฮาคิราชันแล้วก็แกจะฟันรัวๆแรงมากนี่ครับดาบราชานรกแต่ว่ารู้สึกตอนนี้ damage แรงสุดจะเป็นอาคาอินุนะ ทูเฮคาซอน นี่แล้วก็ซาโบช่วยปล่อยไฟนี่แมกมาแรงครับ เนี่ยรอมันจะดูดให้มาอยู่รวมกันครับแล้วเราก็จะ skill หมู่ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย เละเจอแก๊งนี้เข้าไปบอกเลยโหดครับ อ้าวจบดันแล้วเหรอ เวนไม่มีดันเล่นแล้วมั้งเนี่ย ต่อได้ไหมเนี่ย ไปเล่น hard แต่ hard ยากนะ hard ไม่แน่ใจเหมือนกันผ่านป่ะเดี๋ยวลองดู แต่ up ตัวมาแล้วน่าจะผ่านนะครับ สรุปตอนนี้เล่นสนุกไหมหมีว่ามันสนุกมากเลยนะเราก็แจกเยอะมากครับโอ้โหนี่หมีเปิดกาชาฟรีๆประมาณ500กว่ากาชานะ ไงหายหมด นี่เจอราชานรกซิลเวอร์เลลี่ครับนี่โอ้โหรอ ลูมซะหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวให้ดูสัก5ตาเผื่อสายฟรีก็มาปั้นได้ครับสายเติมก็ตู้ข้างบนเลยพวกแบบ4จักรพรรดิเก่งหมด แต่แซงร่าง SS ยังไม่เก่งนะแซงร่าง X มันร่างเจอลูฟี่ตอนแรกไม่เก่งต้องเป็นร่างอีกร่างนึงตอนที่แบบเป็น4จักรพรรดิแล้วถึงเก่งนะครับ ถ้าตัวฟรีก็เล่นตามตัว <laughs> ตามหมีนั่นแหละ damage มันโหดมากครับนี่เจอซิลเวอร์เลลี่กระโดดฟันครับ เจอรอเข้าไปเป็นไง หายครับบอกเลยอันนี้ด่าน hard นะ ออกมาชื่อโอเด้งเองหมีลืมชื่อ อูเกคาซอน ผลแมกมาแรงชิบหายเลยโห โอ้โหหายอาคาอินุมันต่อยแรงมากครับ เดี๋ยวจบด่านนี้เดี๋ยวมีไปแนะนำระบบต่างๆของเกมนะเผื่อใครจะมาเล่นก็ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เกมมันเปิดเพจเปิดอะไรของมันนะหมีไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่าแต่คือเปิดเพจเปิดมีภาษาไทยอย่างนี้มันน่าจะแบบ ไม่ปิดง่ายๆนะหมีคิดว่า คือเราเล่นให้สนุกก็พอครับอย่าไปคิดมาก เล่นประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก็ค่อยเบื่อก็คือมันแล้วสำหรับหมีอ่ะ ผ่านยาวๆครับไม่มีติดขัดแต่อย่างใดครับนี่เจอรอเอารูมาดึงครับเรียบร้อยเลย เยี่ยมยอดไป เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำระบบการอัพตัวละครต่างๆนะเพื่อนๆก็จะเก่งกว่าเดิมเยอะนะครับ อ่ะมีด้วยส่วน Silver Lily เดี๋ยวขออนุญาตอุปกรณ์อย่าลืมไปหาอาวุธประจำตัวด้วยครับช่วยได้เยอะแล้วก็ในช่วงแรกอัพขั้นม่วงใส่ของทั้งตัวก่อนจะเล่นง่ายนะครับ แล้วอย่าลืมเลื่อนขั้นด้วยนะครับ ของเลื่อนขั้นเวลากดเลื่อนก็เนี่ยกดหาตามด่านเลยครับ นี่ปลุกก็คือหาตัวซ้ำซึ่งถ้าเกิดเราเปิดอย่างนั้น ล็อกไว้แบบหมีเดี๋ยวมันก็ออกครับ อัพตาเราควร ถามว่าตาพวกนี้ลงตัวไหนก่อนใช่ไหมหมีแนะนำให้ลงอาคาอินุก่อนเพราะว่ามันแรงสุดแล้ว อย่าลืมอัพเลเวลด้วยนะครับจะช่วยให้ตัวละครเก่งขึ้นเยอะด้วยนะครับ ใส่อุปกรณ์ให้สีม่วงให้หมดเลย แต่ว่าควรอัพตัวข้างหน้าก่อนนะเพราะว่าตัวข้างหน้ามันต้องชนนะอย่างเรลลี่มีก็เลยให้เรลลี่ของ แน่นไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันยืนไม่ได้ อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปอัพครับอย่าลืมไปหาอาวุธประจำตัวด้วยครับ อัพขั้นได้ไหมเอาอัพได้อัพเลยครับ เอาหมีได้เลยเอาหมีได้เศษซ้ำว่ะโอเค เนี่ยเราก็หาเศษซ้ำอัพดาวให้เต็มครับแค่นี้แหละมีอาคาอินุตัวเดียวแบกจบเกมได้เลยถ้าเป็นด่านนะครับหินฟ้านี่แนะนำให้อัด อาคาอินุก่อนเวลามันปล่อยผลแมกมามันจะโยนเป็นเบทาโอลงมาแรงชิบหาย ไปเอาตัวแบกก่อนครับ หลักๆก็มีแค่นี้เองเกมนี้ครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจระบบอันอัพ skill อัพเลเวลเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาอัพ skill ด้วยนะครับจะได้เพิ่ม ระดับเลเวลขึ้น ประมาณนี้อ๋อหินหมดอ๋อถ้าหินหมดแล้วกดตรงขวาบนครับนี่นะมันก็จะมีให้เราใช้หินพวกนี้ซึ่งเราได้จากการผ่านด่านอยู่แล้วเป็นหินทักษะหิน skill นั่นแหละเราก็กดอัพใช้ครับ แค่นี้ผ่านด่านยาวไม่ติดไม่ขัดแต่อย่างใด อย่าลืมทำรายวันด้วยครับแจกของเยอะมากเกมนี้ไม่เติมมาเล่นสบายๆเลยแต่ถ้าจะเติมก็ยิ่งโหดนะครับประมาณนี้เอาเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ ถ้าสายเติมก็เอาไปตัวพวก SR เลยครับตอนนี้มีเติมมีหนวดขาวอยู่จัดหนวดขาวได้หนวดขาวโหดมากบิ๊กมัม จินเบมีเปิดได้ S อันนี้น่าจะร่างโคตรเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ SR มัน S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  เก่งหมดครับแล้วก็ SP เก่งหมด แล้วสายฟรีก็เล่นตัว SS แบบที่หมีบอกนั่นแหละง่ายดีแล้วเจอกันนะครับ